งัวเลี้ยเขา
อืม ตัวนี้บ่
ครับแท้ว่ะ
ดีหางมัน
ต่อบ่ได้บ่ต่อบ่ได้บ่ ได้ครับ สี่สามเลยบ่ สี่สี่ไป ฮะ
<laughs>
เหยียบขี้ควาย โอ้งัวนี้
มึงเดียวครับ แม่บามัน ท้อง เค เอฟ สามหนึ่ง เจ็ดเดือนครับ แม่มีใบเพชรใบเพชรแม่มันหนึ่งใบลูก ครับลูก เค เอฟ
อืม สิบเอ็ดว่าติ
ครับฟาร์มต้นน้ำมาจากผมสั่งมาจากราชบุรีนี่นี่เด้อ
อืม
งวดจะส่งแม่ ท้องเจ็ดเดือนรับประกันครับ ท้อง เค เอฟ สามหนึ่งหมุนหมุนหมุนลูก โซ่
มันบ่สูงเท่าใดเนาะ
สูงร้อยสี่สิบ ความสูง
บ่สูง
ลูกมันน่ะได้สิบเอ็ดเดือนลูกมันน่ะ
ลูกเถิกนะ
ลูกครับ
ขาย
โอ้ยก็บ่ได้เลยเนาะ เฮ้ย มันเท่านี้ง่วงมัน เออเงาอยู่ ปานเชือกว่าวเนาะปานตู้รถไฟ ลูกมันแยกแล้วครับ แยกบ้านกับแม่มันหลาย
งามก็ย่าบ่มัก
แยก
แม่สไตล์
มักแบบไหน
ขายแล้วบ่หัว
ยัง โอ้ยเขาให้ลูกมันว่านให้สามหมื่นแล้วยังบ่ขาย ว้ายเจ้าไปเฮ็ด
<laughs>
เลียเบิ่งแล้วมันอากาศมันบ่ดีเลยนะ คุมไปเลยมันสิเสีย อ๋อมีแต่ตัวที่มัน ตัวได้อยู่นะ มีแต่ตัวที่มันสิไปได้ไวอยู่ มันอยากจึงเลย ช่วง ช่วงไอ้อาทิตย์หลังเมื่อกี้นี่แล่นนี่จูด น้อยๆอ่ะ เขาตั้งตั้งตั้งเด้ จับไปไหนบ่มีข้าวเราตามไปตามไป มาจับไฟตัวนึง สี่พัน เอามนมาสอบ บ่ได้เอาผ้าตลาด
ก็จะบอกว่าเอาตัวนั้นมาถอยนะ